สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการร้อยแปดพันเก้านะครับมีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับในส่วนของงานวิทยาศาสตร์ทางจิตนานาชาตินะครับซึ่งกิจกรรมในวันนี้ครับก็มีเรียกได้ว่าผู้ร่วมรายการของเราท่านหนึ่งนะครับซึ่งเคยออกรายการกับเรามาแล้วครับก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยซึ่งงานในวันนี้ก็เป็นการรวบรวมในส่วนของงานทางด้านจิตวิทยานะครับผมเป็นเรื่องของพลังทางจิตเป็นทางเลือกใหม่นะครับที่เกิดขึ้นในวงสังคมตรงนี้นะครับผมซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับแต่ว่าความน่าสนใจของท่านอาจารย์เรียบในวันนี้นะครับเเราจะไปพูดคุยกับท่านอาจารย์และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ดึงท่านอาจารย์เรียบนะครับมาในวงการตรงนี้ก็เป็นการเปิดตัวท่านอาจารย์ด้วยนะครับว่าจุดเริ่มต้นตรงนั้นมายังไงและเกี่ยวข้องยังไงครับกับสถาบันวิทยาศาสตร์ทางจิตนะครับของประเทศไทยของเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปรับทราบรายละเอียดกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ภายในงานนะครับซึ่งอย่างที่บอกตอนนี้ก็คึกคักมากนะครับเราก็มาอยู่ที่ จุดนะครับจุดในการแสดงนะครับฝีมือวันนี้ของคุณหมอเรียบกลิ่นรอดนะครับผมแต่ก่อนที่จะไป ดูถึงเรียกได้ว่าความก้าวหน้านะครับ ในส่วนของทางคุณหมอเรียบเนี่ยเป็นยังไงนั้นเราจะไปในส่วนของผู้ที่ เรียกได้ว่านำพานะครับหรือว่าดึงในเรื่องของภูมิปัญญาตรงนี้ครับ มาเผยแพร่นะครับให้เราได้รับรู้กันนะครับนั่นก็คือทางด้านคุณสุรชาติงามสุวรรณครับเขาเป็นที่ปรึกษาของสถาบันวิทยาศาสตร์ทางจิตและก็มนุษย์ต่างดาวครับอยู่ทางด้านนู้นนะครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้บรรยากาศคึกคักมากนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวต้องถามพี่ก่อนว่าในส่วนของ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางจิตและมนุษย์ต่างดาวตรงนี้พี่ มีบทบาทหรือว่าดำเนินงานยังไงบ้างครับตรงนี้
ครับครับครับผมสุรชาติงามสุวรรณนะครับเป็นที่ปรึกษาของศาสตราจารย์ดรนายแพทย์เทพนมเมืองแมน ในสถาบันของวิทยาศาสตร์ทางจิต ปีนี้เป็นงาน วิทยาศาสตร์ทางจิตนานาชาตินะครับ มี การ ประชาสัมพันธ์ให้กับ ท่านผู้ฟังหรือว่าการจัดงานมาแล้วเนี่ย สิบกว่าครั้งนะครับ ส่วนงานในนี้ก็ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางจิตเน้นไปทางด้านของการเก็บข้อมูลเก็บรักษาวิเคราะห์วิจัยประเมินผลในเรื่องของพลังจิตนะครับ ส่วนการรักษาผมผมอยากจะให้คุยถึงหมอเลียบเลยใช่ไหมครับ
อ่าครับครับ
ก็คือหมอเลียบนี่ เป็นหมอรักษาโบราณนะครับ
ครับ
ที่ผมเห็นเนี่ยผมเจอท่านที่งานเมืองทองใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเจอที่งานเมืองทองเห็นว่าการรักษาไม่เหมือนคนอื่นเขา
อืม
ก็ใช้พลังจิต แต่แล้วเราคุยกันเนี่ยเราคุยกันเรื่องมนุษย์ต่างดาวด้วยเคยเห็นมนุษย์ต่างดาวก็เลยถูกใจก็เลยเอ๊ะเห็นไปนั่งอยู่แถวประตูเมืองทองกลัวคนก็จะไล่เอา
ครับครับ
ก็เลยเอาเข้าสมาคมวิทยาศาสตร์ทางจิต
ครับ อ๋อ
<laughs> ก็รักษารักษาคนมาเยอะรักษาแม้กระทั่งใครนะเป็นอธิบดีหรือเป็นผู้พิพากษาแล้วก็เป็นของอะไรการแพทย์แผนไทยชื่ออะไรหมออลามใช่ไหม
นายนาย นายกอลามนายก
นายกอลามอ่า
แพทย์แผนไทยอ่ะ
ก็แล้วก็เคาะผมจนหายปวดเข่าเคาะผู้พิพากษาหรือว่าผู้มีชื่อเสียงวงการเมืองหลายคนเป็นนายพลนายพันก็เคาะหมดใช่ไหม
รัฐมนตรีสาธารณสุขยังเคาะมาเลย
จับเคาะหมดเลยก็เห็นว่าก็เห็นว่าอยากจะเผยแพร่ใน
ครับ
เรื่องของ เขาเรียกว่าแพทย์รักษาทางเลือกโดยไม่ใช้ยา
นี่เคาะเล่นๆ
ถ้าถ้าเจ็บตัวแล้วก็หายอย่างเงี้ยคนก็อยากจะเจ็บแต่ถ้าเจ็บตัวแล้วเสียเงินแล้วไม่หายก็ไม่มีใครอยากเจ็บ
นะ <chuckles>
อืม ก็
ครับ
เห็นเห็นการรักษาเงี้ย ก็แก๊กก็แก๊กเออหายได้ไปถามว่าเพราะอะไรเขาบอกไม่มีอะไรเลยเลือดลมเดินดี เลือดลมเดินสะดวกก็หายก็พาเขาไปออกงานหลายๆงานออกงานของสถาบัน ทางศาลก็ไปพาไปพาเขาไป
สนามหลวง
ทุกที่ สนามหลวงก็ไป
หลวงพ่อโสธรเนี่ย
หลวงพ่อมาไปหมดพาเขาไปหมดก็ มาปีนี้แล้วก็ไม่เคยขาดเลยตั้งแต่นั้นแกก็มางานวิทยาศาสตร์ทางจิตตลอด
ครับ
อืม
ไม่มาก็เรียก
<chuckles> ผมแล้วตรงนี้ดูดูว่าเอ่อในการรักษาของคุณหมอเรียบเนี่ยเอ่อเกี่ยวโยงยังไงที่ที่ที่พี่เอ่อสุที่พี่สุชาติมองว่าเกี่ยวพันกับทางด้านพลังจิต
ครับ เอ่อการรักษาของของของหมอเลียบเนี่ย ไม่มีพื้นเพจาก หมอปัจจุบันเลย
อืม
ใช้พลังจิตล้วนๆคำว่าพลังจิตก็หมายความว่าตัวแกเนี่ยมีลักษณะของ sixth sense สัมผัสที่หก
ครับ
หรือการรู้ล่วงหน้าแล้วก็การดูเส้นดูเอ็น การคำนวณเส้นสายของ ของร่างกายของมนุษย์ถูกได้ยังไงโดยที่แกไม่เรียนเลย
อืม
นี่เดี๋ยวต้องนั่งแบบอาจารย์เรียบซะแล้ว
อ่าอ่าอ่าครับครับ
เออ แกแกแกรู้ได้ยังไงว่าเส้นทั้งหมดมีกี่เส้นแล้วก็ตรงไหนที่เจ็บปวดแม้กระทั่งโรคความดันโลหิตสูงเนี่ย
ครับ ครับ
การใช้ยาของของตัวตัวตัว medicine หรือหรือยาเนี่ย ก็ยังต้องใช้เวลาบางทีก็ยังได้ผลสู้แกเคาะไม่ได้แกเคาะเนี่ยไม่ถึงชั่วโมง สามสิบนาทีเนี่ยเอาเครื่องวัด ของเอ่อเครื่องวัดความดันโลหิตเนี่ยลดลงทันทีเลยร้อยแปดสิบนี่ลดเหลือเลยร้อยสี่สิบร้อยสามสิบ ลดลงเลยอ่ะมันมันมันเป็น ก็ คือเป็นเรื่องของเลือดลมจะบอกเลือดลมไม่มีอะไรเลยไม่มีเหมือนกับเส้นผมบางภูเขา พอเลือดลมเดินดีทุกอย่างก็หายหมดแบบที่โบราณพูดว่าเออเลือดลมดีใช่ไหมเลือดลมดีก็สมบูรณ์ มันเป็นสิ่งที่ง่ายๆทำง่ายๆ
คือแต่นี้ที่อาจารย์สุรชาติรู้ดีเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ไปงานไหนก็ไปเจอก็ไปดูรักษาคนป่วยเพราะว่าแกเริ่มต้นมาแกก็คงอยากจะไปนั่งดูรักษาคนป่วยมันเป็นยังไงบ้างนะจนแกว่ารู้หมดว่าป่วยยังไงนั่นยังไงแกถึงได้พูดได้ถูก
ครับ
เพราะติดทุกปีอะอย่างงานวิทยาศาสตร์จิตต้องเจอกันทุกปีพอแกว่างจากงานน้องแกไม่ได้บรรยายแกก็มาดูรักษาคนป่วย
ครับเพราะถ้าว่าจริงๆนี่คือในการรักษาของของหมอเรียบเนี่ยเออก็อย่างที่ที่เอ่อพี่สุรชาติบอกนะฮะว่า น้อยคน น้อยคนคือต้องมีเรียกว่า
ไม่ใช่น้อยคนนะครับมีคนเดียว
ยังไง ฮะ มี <laughs> แต่มีคนเดียวใช่ลักษณะอย่างนี้มีคนเดียวนะครับผมในการใช้ใช้การรักษาแบบนี้นะครับการบำบัดแบบนี้เออซึ่ง เอ่อต้องมีความสามารถพิเศษมากกว่าคนปกติทั่วไป
ความสามารถพิเศษก็ใช้คำนี้ได้ความสามารถเฉพาะตัวก็ใช้คำนี้ได้พรสวรรค์ก็ก็ยังต้องใช้ได้อยู่เพราะไม่เห็นมีใครทำได้
คือ คือ คือสรุปสั้นๆก็คือว่า เรามีความสามารถปรับเลือดให้ไหลหมุนเวียนสะดวกทั่วร่างกายฮะได้นะแล้วก็ พอเลือดไหลหมุนเวียนแล้วเนี่ยเรารู้ว่า โรคมันจะต้องหายแล้วแต่ว่าที่สำคัญเราต้องรู้ว่าเลือดตั้งแต่ออกจากหัวใจขึ้นศีรษะเนี่ยแล้วจะแยกไปไหนไปไหนแล้วบังคับให้ไปตรงนั้นได้ตรงไหนที่ว่ามันปวดอยู่หรือมันชาอยู่เนี่ย เลือดมันไหลไปไม่ถึงไหลไม่สะดวกติดขัดตรงนั้น นี่เรา เราเป็นการเรียกว่าเราค้นพบจริงๆเลยว่าเรื่องพวกนี้
ก็เป็นศาสตร์เฉพาะบุคคล
ศาสตร์เฉพาะบุคคลแต่ว่าสามารถที่จะรักษาคนได้ทุกทุกชาติทุกภาษาขอให้เป็นคนแล้วกันเป็นผู้หญิงผู้ชายเด็กตรงนี้คือผลสรุปก็คือว่าการศึกษาทั้งหมดก็คือการรักษาโรคของมนุษย์
นะฮะ อืม
แกไม่ได้เรียนรู้จีโนมโครโมโซม ดี เอ็น เอ ยีนไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ฮะฮะ
ตัวเบสตัวอะไรแกก็ไม่รู้ T cell อะไรทุกอย่างไม่รู้เรื่องแต่แกรู้ว่ามนุษย์ที่ประกอบด้วยอะไรเนื้อหนังมังสาฮอร์โมนเนี่ยครับว่าฮอร์โมนเนี่ยเป็นของเหลวทั้งหมดเรียกว่าฮอร์โมนไม่ว่าเลือดแต่แกสามารถบังคับของเหลวให้ดำเนินไปสู่ตำแหน่งที่สมควรที่จะเดินให้สอดคล้องกับ
ครับ
พลังจักรวาลพลังจักรวาลอยู่ข้างนอกเนี่ยมันเป็นพลังงานถ้าคนเราเนี่ยขัดแย้งกับพลังงานจักรวาล
ครับ
มันก็จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บเราเราดำรงอยู่ไม่ได้ดำรงอยู่เฉพาะตรงนี้นะ
ครับ
ที่เขาเรียกว่าเป็นสนามพลังของชีวิตสนามพลังเป็น field ที่มันที่เราจะต้องสองอย่างนี้จะเรียกก็ไม่รู้ว่าว่าคืออะไรแต่เห็นเห็นโอ้โหเป็นแผนผังมาเลยเป็นแผ่นไม่รู้แกเห็นยังไงต้องให้เรา
อืม ยังไงเห็นเห็นยังไงหมอเรียบเล่าให้ฟังหน่อย
ครั้งแรกนะครับมันเหมือนในไอ้บนฟ้านะแต่ว่ามันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมสีเหลืองแล้วก็เหมือนอย่างกับ มีนกสนามเด็กเล่นนะหมุนอย่างเงี้ยแล้วก็ ไปสวยด้วยนะแต่วันหลังไม่เป็นอย่างนั้นครับเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเท่าๆกันสี่แผ่น เหลือเมฆอยู่อยู่เลยฮะแต่สีเหลืองเหมือนกันอีก
ที่เดียวกัน
แต่อันนี้เดินทางอันนั้นที่บ้านแต่อันนี้เราเดินจากตลาดมาเราก็ระยะทางประมาณสี่ห้าเส้น
นะฮะ อ๋อ
แผ่นแผ่นเนี่ยเขาจะหมุนหมุนอยู่พอได้รอบปั๊บเขาจะมาเรียงติดกันเหมือนอย่างกับไอ้ปูกระเบื้องสี่แผ่นเนี้ยพอติดปั๊บเขาก็แยกแล้วก็หมุนไปอีกอะ
อืม
เขาเห็นอยู่อย่างนั้นแหละครับ
อืม
ตอนนี้พอ พอมาถึงไอ้ซอยเข้าหมู่บ้านหนึ่งก็หายแผ่นสี่แผ่นนั้นหายหมดไม่มีผมก็สงสัยอะไรก็ได้ผมเดินย้อนกลับไปไปตั้งต้นมาใหม่
เจออีกไหมฮะ
ไม่เจอเลย
<chuckles>
แล้วก็ผมมาเล่าให้อาจารย์นั้นที่ฟังอาจารย์นั่นนะแล้วก็ลองตอนนั้นสมัยนั้นเป็นรองผู้พิพากษาผู้หญิงตัวเล็กมาเมื่อกี้เนี่ย
เออ ครับ
แล้ว แล้วตรงนี้ก็บอกนั่นแหละไอ้อะไรนะ ไอ้เป็น
มันเป็น ยู เอฟ โอ มัน ยู เอฟ โอ นี่แปลว่า
เป็นสี่แผ่นนะเท่ากันเลย
วัตถุ วัตถุที่บินได้โดยไม่ปรากฏสัญชาติ
แล้วพอนั้นพอมาชนปุ๊บพอชนติดกันสี่แผ่นนะแล้วเขาก็แยกแล้วก็หมุน
อืม อ้าวแล้วอย่างนี้ไม่ใช่อย่างที่เขาเข้าใจเหรอพี่สุชาติว่า ยู เอฟ โอ ต้องเป็นจานต้องเป็นอะไรเป็นสี่เหลี่ยมนี่ก็ก็ใช่เหรอ
อ๋อเป็นเป็นสี่เหลี่ยมเป็นรูปซิกาแลต
เป็นแผ่นเลยฮะเป็นแผ่น
เป็น ทุกทุกอย่างเป็นเป็นยูเอฟโอ
เป็นแผ่นสมบูรณ์เลย
หมด เป็นรูปสี่เหลี่ยมซิก้าอย่างอย่างที่ผมผมมีบูธอยู่ตรงนี้ให้ดูนะ ยู เอฟ โอ ที่ของผมเนี่ยก็เป็นบูธเป็นซิก้าเป็นจานบางทีก็เป็นรูปแบบหลายๆรูปแบบเหมือนลูกมะพร้าวก็มี
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นจานอย่างเดียวไม่ใช่
สีเหลือง อ๋อไม่ใช่นั่นจินตนาการของวิทยาศาสตร์ แต่จริงๆ
อ๋อ
อันนี้ผมเห็นเห็นเลย
แล้วอะยู เอฟโอ
แล้วแล้วอาจารย์เห็นตอนแรกคิดคิดว่าเป็นอะไร
เออ
ที่แรกคิดว่าไอ้มันอยู่ใกล้ดอนเมืองไงมาคิดว่าไฟสนามบินเขาส่งสัญญาณแต่นี่มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมพอถึงนั่นมันก็มารวมกันแล้วมันเกิดอยู่แค่ตรงนั้นแต่ตอนแรกมันแวบๆก่อนเราก็คิดว่าแสงมาจากไอ้สนามบินไง
อ๋อ เออ ครับ
แต่หลักเขามันไม่ใช่มันมีอยู่สี่แผ่น
อืม
พอสี่พอพอสี่แผ่นแล้วก็ พอได้รอบเขาก็ได้รอบเขาก็ติดกันพอติดกันเขาก็แยกเหมือนอย่างเราเราอะไรแกว่งมาพร้อมกันสี่อันงั้นนะพอได้รอบก็เข้ามาชนกันปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็แยกไปเงี้ย แล้วคุณคิดว่ามันกี่กี่รอบแล้วเราเดินมาตั้ง
อืม
อย่างน้อยๆก็เกือบเกือบห้าร้อยเมตรนะ
โอ้โห
นี่เราสงสัยเรากลับไปใหม่แล้วเดินใหม่
ครับ
ไม่มี
ไม่มี
ที่มันที่เราเห็นเราเดินปกติเราจะนั่งรถใช่ไหมอันนี้ไปออกงานบูธที่โน่นถามอาจารย์เขาเลยขาดทุนเขาจัดให้เราไปอยู่ที่ไม่มีคนน่ะถูกแกล้ง ลงทุนไปหมื่นกว่าได้เงินมาสองพันกว่ามั้ง
<laughs>
นี่ไปกินข้าวมาผมก็เดินไม่เอาแล้วไม่ ไม่ไม่นั่งแล้วยอมก็เลยถึงได้ปรากฏการณ์เห็นถ้าที่โน่นได้กำไรก็คงไม่เห็นหรอกมันเหนื่อยไงก็นั่งนั่งรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
อืม <laughs> เอ๊ะแล้วอย่างนี้แล้วเขามีมีสัมผัสอะไรพิเศษหรือเปล่าทำไมถึงเห็น
อันนี้ผมบอกให้ผมมีตั้งแต่ผมพูดตั้งแต่แรกแล้วว่า
เห็นครั้งแรกก็รู้อยู่แล้ว
เราจะ เราจะปวดก่อน แล้วพอเราทำตัวเองหายแล้วจะมีคนปวดแบบเรามา
อ่าครับนั่นก็เป็นประสบการณ์ที่ที่อาจารย์เรียบบอกเล่าให้ฟังถือว่าถือว่ามีมี sixth sense มีความพิเศษกว่า
ความพิเศษ
คนทั่วไป
รู้ล่วงหน้ารู้ล่วงหน้าว่าคนเนี้เป็นโรคอะไรคือมาสัมผัสมากระทบตัวแกเองก่อนเลย
อ๋อ
นี่การการมีสัมผัสที่หกหรือ six sense เนี่ยมีด้วยหลายรูปแบบบางคนก็เห็นบางคนก็ได้ยินบางคนก็สัมผัสเข้าตัวคนนี้เขาปวดอะไรตรงไหนเนี่ยก็จะมากระทบตัวก่อนปวดเข่าปวดคออะไรเงี้ยทางนี้จะได้รับก่อนแล้วก็จะได้ไปรักษาเขาถูกต้อง
ครับ อ๋
มันจะเป็นเรียกว่าพลังจิตได้ก็เพราะว่า มันเป็นเรื่องของหนึ่งไม่มีการใช้ยา
ครับ
และอย่างที่สองก็คือสามารถล่วงรู้ว่าเขาเป็นอะไรโดยที่ไม่ต้องบอกนามสกุลไม่ต้องเช็คเลือดไม่ต้องมามาทำใบแบบแบบแผนแบบหมอหมอปัจจุบันน่ะ นี่คือการรู้ล่วงหน้าและรู้ภายในจิตจึงเรียกว่าพลังจิตนะ
ผมถามพี่เป็นความรู้เพิ่มเติมหน่อยแล้วกันคือนอกนอกจากเรื่องของการการเคาะของของหมอเรียบนะฮะเอ่อแล้วอย่างลักษณะของคนที่เป็นอย่างพวกทำนายอะไรพวกนี้เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวด้วยไหมรู้ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือคือเขามี เขาเขาก็มีคนนั้นก็มีแต่คนละด้านอันนั้นเป็นด้านของการทำนาย เป็นการทำนายเอ่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อตัวบุคคลอื่นๆแต่อันนี้มันมันจริงๆแล้วกฎทางคณิตศาสตร์ของนักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ออกมาแล้วมันเป็นไปไม่ได้ กฎไฮเซนเบิร์กบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านอกจากว่าคาดการณ์หรืออนุมานเอาซึ่งต่างกันทางนี้
แล้วมันมันเหมือนกับอย่างนี้ไหมครับพี่ว่าบางคนมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะไอ้ไอ้สิ่งเนี้ยเหมือนฉันเคยทำมาแล้วเหมือนฉันเคยเห็นมาแล้ว
อ๋อนั่นแหละคือ sixth sense นั่นแหละคือ sixth sense สัมผัสล่วงหน้าเห็นสิ่งที่ล่วงหน้า
เออ
อันนั้นอันนั้นมีเกือบทุกคน โดยที่ว่าเขาจะสนใจหรือไม่สนใจมีอยู่แล้วแต่ว่าบางคนเนี่ยไอตัวข้อมูลหรือต่ำตรงเนี้ยไม่เอาเลยเขาไม่มาทางนี้เลยเขาไม่เชื่ออีกคือ anti anti ก่อนไม่เชื่อก่อนเมื่อไม่เชื่อก่อนสิ่งตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นยากหรือเกิดขึ้นเขาก็สัมผัสไม่ได้
แล้วตรงนี้สามารถพัฒนาได้หรือเปล่า
พัฒนาได้เลยไปสู่ พัฒนาจนไปสู่ในอนาคตของโลกเนี่ยสามารถสั่งลงมาในคอมพิวเตอร์โดยไม่ต้องใช้แป้นเลย ไม่ต้องใช้ดิสเลย
พัฒนาตรงนี้หมายถึงว่าเราฝึกของเราเอง
ฝึกฝึกของเราเองต่อไปต่อไปเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะต้องทำได้และต่างประเทศก็ต้องทำได้หมด มันเป็นเรื่องของพลังงานหรือตัวสนามที่เปลี่ยนไปนะหรือเขาเรียกการใช้ ทรัพยากรอ่ะคือมนุษย์เนี่ยมีทรัพยากรอยู่อย่างคือพลังจิตแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ใช้กัน
เหมือนกับมันไม่มีการฝึกฝน
ไม่มีการฝึกฝนแล้วก็ก็เนี่ยใช้เป็นแรงธุรกิจกันอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะเอาจริงไม่ค่อยมีจิตบริสุทธิ์ไม่ค่อยจะวางตัวแบบเป็นพรหมวิหารธรรมเพราะว่าสิ่งที่จะเกิดพลังจิตได้ต้องมีพรหมวิหารธรรมมีเมตตาและใครสงสารยินดีเป็นธรรมเป็นกลางให้อภัยและก็การปลดเปลื้องการปล่อยวางการขึ้นสู่อิสระหรือสู่เบื้องสูงแล้วมองลงเบื้องต่ำให้มันเห็นภาพทั้งหมด ไม่ใช่มองดูแล้วโอ้โหเงินมาแล้วเงินมาแล้วอันนี้มันมันมันไม่ใช่ มันต้องเป็นผู้ให้ผู้ให้หรือผู้ที่รักษาโดยตรงผู้ที่อยากเรียนศาสตร์ตรงนี้ศาสตร์ตรงนี้เหมือนกับศาสตร์พระอรหันต์เลยเป็นผู้ให้ให้ไปแล้วเชื่อไหมว่าการให้แล้วมันรับการที่เรารับกลับมาเนี่ยมันเป็นอัตโนมัติของมัน อ่าเป็นอัตโนมัติไม่ไม่ใช่เรื่องการเรียกร้อง
ครับ
ทีนี้เขาไม่ทำเขาทำตรงกันข้ามหมดก็ทำโอ้โหได้เท่านี้เท่านี้มันมันคนละเรื่องมันมันก็ไม่ได้ในสิ่งที่ดีขึ้นมา เออ
เพราะอย่างอย่างหมอเรียบอย่างเงี้ยที่ว่ามีการพัฒนาคือตัวเองรู้เจ็บก่อนเป็นก่อนแล้วก็เอ่อลองรักษาคนอื่นแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะฮะ
ใช่ประสบการณ์เนี่ยสำคัญที่สุดที่ที่ได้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 มีประสบการณ์ร่วมกับคนไข้ ดูแลหยอกล้อล้อเล่น <laughs> ทั้งหมด
คือเวลาเนี้ย
ได้หมด
ครับ
แค่โทรศัพท์คุยกันว่า ปวดอย่างนี้เรารู้จุดแก้แล้ว
รู้เลย
รู้เลยว่าต้องแก้ยังไง
คือบอกว่าโทรหมอโทรมาปุ๊บ
โทรศัพท์มาแต่ฉันปวดไหล่ปวดบ่าปวดสะบักหลังอย่างเงี้ย
เออ เออบอกหมอเรียบ
แขนติดอย่างเงี้ย
หมอเรียบตอนนี้ปวดหัวเข่ามากเลย
ไอ้หัวเข่ามันได้แล้วมันแค่หัวเข่าสิแต่นี่เนี่ยเส้นสะบักจมมั่งไหล่ติดมั่ง
อะไรเงี้ย เออ อืม
เรารู้แล้วต้องแก้ตรงไหนรู้ก่อนที่เขาจะมาหาเราแล้วจุดแก้มันมีในตัว
อ๋อ รู้ก่อนดิใช่ไหม
มันก็รู้ก่อนจุดแก้มันถึงได้หายไปว่าเล่นอย่างที่ที่อย่างที่คุณสัมภาษณ์ที่วัดทับไต
ครับ
ลุงก็ไหวใช่ไหมแกพาปัดวันเนี้ยแกมาหาเราวิ่งได้ปอเลย
อ่าอ่า คือพอบอกการให้ให้ให้หมอเรียบ
โทรศัพท์คุยกันก็รู้แล้วโรคจิตเนี่ย
ทราบคร่าวๆปุ๊บคือจะออกมาเลยว่าเอ้ยมันต้องแก้อย่างนั้นมันต้องแก้อย่างนี้คือรู้เลย
เพราะว่า สองหมื่นกว่าคนเนี่ยแล้วคุณคิดที่ว่ามันจะเหลืออะไรเราอะแล้วตัวคนเราก็มีอย่างเงี้ยแขนก็เหมือนกันขาก็เหมือนกันหลังก็เหมือนกัน
อืม
หลังเนี่ยง่ายไหมเพราะเหมือนกระดานเนี่ย ศีรษะก็ง่ายเพราะว่าเหมือนกะโหลกมะพร้าวแต่ยากอยู่ก็ซิกแซกแขนนี่แล้วไอ้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ย ยาก
อืม
อย่างนี้เนี่ยจากนี่มาถึงเนี่ยง่ายหมด แล้วบนศีรษะเนี่ยง่ายหมด
อืม
แล้วตอนนี้ในส่วนของหมอเรียบเองเนี่ย ถ่ายทอดยังเป็นยังไงเพราะเห็นว่ายากมากในการถ่ายทอดศาสตร์ตรงนี้
อันนี้ก็ไม่ยากอะลูกศิษย์เนี่ยนะที่ว่าที่ว่าติดเอกก็ได้
เออ
นู่นไง
คือมันมันจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องแบบเนี้ยนะต้องรู้เขาเรียกอะตอมี่หรือภายในร่างกายเนี่ยแต่อาจารย์เลียบเนี่ยรู้โดยอัตโนมัติเขาไม่รู้ว่ากฎอะไรอย่างเส้นอย่างตรงเนี้ยภาษาภาษาเขามีอยู่ภาษานวดแต่อาจารย์เลียบไม่รู้เรื่องว่าว่าเขาเรียกอะไรเพราะมันเป็นภาษาซึ่งแต่งขึ้นมาในขณะที่การแพทย์วงการแพทย์แผนไทยสร้างขึ้นมาแต่หมอเลียบไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่า
ครับ ครับ
ใช้การรักษาเข้าไปถูกจุด ตรงประเด็นเลย
ก็คืออาจจะไม่ใช่เป็นทางวิชาการแต่ว่า
ตรงประเด็นเลย ไม่ไม่มีไม่มีวิชาการอ่าไม่รู้ว่าวิชาการเขาจะเรียกอะไรก็รู้แต่หมอเรียกก็เรียกว่านี่เส้นนี่เอ็น
รักษาได้
อันนี้เราก็ต้องเรียกว่าของเราศาสตร์นี้ต้องธรรมชาติบำบัดครับ
นี่อะไร อ่าธรรมชาติบำบัด
เพราะว่าไม่มีใช้ยาอะไรมาเกี่ยวข้องเลยธรรมชาติโดยจริงๆเลย
เพราะใช่เพราะอย่างที่เห็นหมอเรียกบางคนมาทีเคาะห้านาทีสิบนาทีบางที สบายเลยจากบางคนที่ว่าเดินไม่ได้นะหมอนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเอาคนนี้เลยดีกว่า
นะ
คนเดียวอ่ะ
อืม
ถ่ายถ่ายยังถ่ายไม่ได้เขาถึงได้เชื่อไงถามเลยเรียกให้ซ้ำตีซ้ำก่อนที่จะมาก็ไม่เอาอีกกลัวเจ็บแต่ตอนที่กำลังเจ็บมากๆอ่ะไปเตะบอลได้ครั้งเดียวเรื่องนี้เรื่องจริงแกถึงได้ติดตามแล้วแกเป็นลูกศิษย์พระหลวงพ่อวัดทับไต
คนเนี่ยช็อกจะตายนะ โรคหัวใจเนี่ยช็อกจะตายหายใจไม่ออกเป็นนักกีฬาแข็งแรงเนี่ยมันตายกันเยอะนะโรคหัวใจที่เนี่ย
เอาได้ยังตอนนี้ได้ยังตอนนี้ได้ยัง
ที่ตีทีเดียว ตีหัวใจ
ต้องถามพี่สุรชาติหน่อยว่าแล้วโอกาสต่อไปในการที่เราจะพัฒนาศาสตร์ลักษณะอย่างนี้ผมใช้คำว่าลักษณะอย่างนี้ นะครับให้มีการพัฒนาขึ้นไปและได้รับการยอมรับในวงกว้างเนี่ยน่าจะมีแนวทางยังไง
เอ่อ การแพทย์แพทย์ทางเลือกเอ่ออย่างอย่างอย่างหมอเลียบนี่มีอุปสรรคในด้านหนึ่งเหมือนกับขอยกยกยกขอยกตัวอย่างอย่างหมอจีนเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าหมอแผนปัจจุบันเนี่ยกดเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
เอ่อ เขาเรียกอะไรอะใบอะใบ
อ๋อพวกใบประกาศใบที่ว่าสามารถว่าใบ
ประกอบโรคศิลป์
ใช่
ประกอบโรคศิลป์ใบวิชาชีพทางบ้านอะไรพวกนั้นนะ
อันอันนี้ก็อยากจะพูดให้ตรงไปตรงมานะถ้าสมมติว่าเขาได้มากๆเนี่ยวงการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยสั่นสะเทือนแน่นอน
ครับ
หลักการทั้งหมดสั่นสะเทือน หมอเลียบนี่ก็เหมือนกันไปเข้าทางไหนก็เหมือนกันไม่ไม่ไม่สถาบันหรือองค์กรไม่ให้ไม่ค่อยให้ความ ร่วมมือ
อืม
ก็มีแต่มีแต่ไม่สนับสนุนอ่าพูดตรงไปเลยนะ
ไม่สนับสนุน
ครับ
มีแต่ผมเนี่ยพยายามที่จะดันให้คนมีหน้ามีตาเช่นนายพลเช่นผู้พิพากษาหรือผู้ที่มีเอ่อ มี power หรือ
ครับ
ให้เขาได้รับศาสตร์ที่แท้จริงจากตรงนี้เพื่อการรักษาเพื่อที่จะหยุดยั้งเรื่องของการเสียรายได้จาก ยาจากประเทศนอก
อืม
และเพื่อบุคคลต่างๆที่จะเสียเงินน้อยแล้วหายเนี่ยนะเพราะว่า ไปไปรักษาแพทย์ไม่หายแล้วมันก็แถมยัง side effect ก็คือผลข้างเคียงของแพทย์เนี่ยผมกำลังทำอยู่ผมต้องยอมรับว่ามีอุปสรรคมากครับ คือเราเราไม่ได้พูดเพ้อฝันหรือนั่งเทียนหรือว่าทำบอกว่าโอ้เราจะต้องก้าวไปถึงระดับในระดับนี้เพราะจริงๆคบกับอาจารย์เลียบมาสิบปีเนี่ยเราไม่ได้ย่ำไปถึงไหนเกี่ยวกับการเผยแพร่ทำให้ศาสตร์ตัวนี้เป็นศาสตร์ที่ที่ที่จะมีคนเข้าใจได้เลยเพราะเราโดน โดนปกปิดบิดเบือนต่างๆอย่าอย่าให้อย่าหาว่าการแกล้งนะเขาไม่ได้แกล้งเราแต่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าของของศาสตร์ตรงนี้แต่ก็ไม่พ้นไม่พ้นวิธีการของผมที่จะคิดว่าต่อไปเนี่ยผมต้องทำได้แน่นอนไม่เกินไม่เกินสิบหรือห้าปี
อืม ครับ
อ่าอย่างน้อยๆก็จะทำให้ คือผมบอกว่าไอ้ความล่มสลายหายนะทั้งหมดในปัจจุบันนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามในโลกมันเทลง เมื่อมันเทลงมันก็ต้องหมดเพราะว่ายุคนี้มันมัน ถ้าพูดผมเรียนมาเนี่ยเป็นเป็นปลายกาลียุคหรือมันเป็นยุคต่อไปเนี่ยเป็นยุคมิเลเนียมเป็นยุคที่จะมีการปกครองโดยจิตวิญญาณโดยพลังจิตของตัวเองเนี่ยแหละ ทุกคนคนดีจะอยู่ได้ แต่คนไม่ดีคิดว่าอยู่ยาก เพราะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บภัยพิบัติ หรืออะไรก็ต่างๆนานาผมว่าไม่ปีสิบสองเนี่ยมันจะเป็นชี้ชัดระหว่างคนดีกับคนชั่ว ปีสองปีพันอีกสิบปีเนี่ยพศคริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมว่าคนชั่วน่าจะลดน้อย เพราะไม่งั้นโลกเราอยู่ไม่ได้แกนโลกนี่ก็เหวี่ยงไปหมดแล้วดีไม่ดีโลกจะตีกลับหิมะก็ลงหมดแล้วทุกอย่างเป็นเพราะการกระทำของมนุษย์ที่สร้างผลลบ ผมพยายามสร้างผลบวกไงทำให้พลังงานบวกมันเกิดขึ้นตอนนี้มีแต่พลังงานลบหมดเลยมันมากกว่าโลกมันก็จะพลิกคว่ำไปอยู่แล้วอืมผมผม
ครับ เอาละครับเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่การที่เราจะสร้างจุดร่วมสงวนจุดต่างเอาไว้เนี่ยผมว่ามันเป็นแนวทางที่จะทำกันได้ในสังคมไทยนะในมุมมองผมนะแต่ว่าน่าจะมีการเปิดโอกาสกันให้มากกว่านี้ในการที่จะหาจุดที่ เพราะว่าทั้งหลายทั้งปวงคือเราก็ทำเพื่อเพื่อ เพื่อคนเพื่อมนุษยชาติในการที่จะ เอ่ออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยของเราก็อย่างที่ทราบกันอยู่เรามี มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจผมเชื่อว่าทุกคนมีเหมือนกันนะมีเหมือนกันทุกอย่างคือองค์องค์พระประมุขของเรานี่แหละนะครับ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เราจะทำยังไงเพื่อให้ประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ ไม่ไม่เกิดปัญหาไม่มีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในประเทศของเรา
หรือให้สิ่งที่มันมีปัญหาลดน้อยลง
เนาะ อ่าบรรเทาลงไป
ให้มากกว่านี้ บรรเทาลงไป
นะนะครับผมเพราะว่าอย่างไรก็แล้วแต่แหมคนไทยด้วยกันครับผมว่ายิ่งของดีๆอย่างเงี้ยนะครับของดีๆอย่างเงี้ยทำไมเราไม่เอามาผนวกกันนะครับหรือว่าหาจุดที่มันเอ่อน่าจะมีการเรียกได้ว่าทำทำให้ สายของเราเนี่ยขยายวงกว้างและจะเป็นประโยชน์ต่อคนทั่วไปได้ได้มากกว่านี้นะครับเอาเป็นว่าในช่วงท้ายตรงนี้นะครับก่อนที่จะไปฟังในส่วนของความความรู้สึกของเอ่อผู้ที่ได้รับการรักษา ที่มีอะไรที่จะฝาก ทิ้งท้ายให้ผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ครับผมอยากให้ประชาชนที่เจ็บป่วยรักษาจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับให้ใช้ยาให้น้อยที่สุดแล้วก็ให้เป็นเรื่องของพลังจิตบางทีบางโรคเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ยา บางโรคสามารถหายได้ด้วยการนั่งสมาธิ บางโรคหายด้วยการสวดมนต์บางโรคหายด้วยสติปัญญาของเรา ที่รู้จัก การกินอาหารที่ถูกต้องกินอาหารที่ปลอดสารพิษ ทานอาหารที่ถูกสุขอนามัยหรือทานอาหาร ที่เป็นประโยชน์แล้วก็ตรงเวลาเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือเรื่องโรคภัยไข้เจ็บให้ลดน้อยลงได้ครับ
แล้วทาง อาจารย์เรียบล่ะครับมีอะไรที่จะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
เอ่อเราเรื่องการเกี่ยวกับอาการปวดเนี่ยฮะ ถ้า เรารักษา ด้วยวิธีใดก็ตามถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยก็อย่าไปทนไปเป็นเดือนเป็นปีอะฮะ เพราะว่าถ้าการรักษา ถูกต้องเนี่ยอาการจะทุเลาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หาย ถ้าไม่เพราะฉะนั้นให้พิจารณาดูว่าถ้ารักษามา ทานยามาสองปีหรือจะรักษาหมออะไรมาสักกี่ปีก็ช่างแม้แต่การเคาะก็ช่าง เจ็ดวันเนี่ยมันไอ้ สองสามครั้งเนี่ยมันต้องดีขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้ารักษาแล้วไม่ดีขึ้นเราก็เปลี่ยนหาวิธีไปจนนั่นนะแล้วอย่างก็พิจารณาเอากันแล้วกันสิ่งไหนที่คือว่าสรุปกันตรงๆก็คือว่า ทำแล้วดีขึ้นเรื่อยๆนั่นนะฮะถือถือว่าเป็นการรักษาที่ถูกต้อง
ครับครับก็อย่างที่หมอเรียบเคยบอกไว้อยู่ทุกครั้งที่มาร่วมรายการกับเรานะว่า
ครับ
ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนอย่าเพิ่งไปกดไปเหยียบไปเองไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ว่าเดี๋ยวไปพลาดกันมาโดนเส้นโดนอะไรขึ้นมาที่ไม่ถูกทางเลยยุ่ง
เพราะว่าไม่ไม่เราไม่รู้เรื่องเส้นเลยเนี่ยแล้วคนในบ้านเราก็เลยได้นำไปเที่ยวแล้วเหยียบตอกเลยของผมจะไม่มี
ครับ อืม นะ
นะ
ครับจะเป็นอันตรายเสียด้วยซ้ำ
ครับ
นะฮะ
และว่าสิ่งที่ผมค้นพบมาเนี่ยเป็นเรื่องของ ธรรมชาติจริงๆเลยทำให้ร่างกายเรา เลือดไหลหมุนเวียนเป็นปกติอาหารทุกอย่างมันก็จะไปกับเลือดส่งไปเลี้ยงเซลล์ได้หมดเพราะทุกอย่างมันปกติก็ใช่ไหมมันก็ไม่มีโรคแล้วก็มีภูมิต้านทาน
ครับ อ่าครับก็ขอฝากซ้ำไว้อีกทีแล้วกันว่าในส่วนของอ่าเรียกได้ว่าความสามารถอย่างเงี้ยหายากนะพี่สุชาตินะหายากนะ
มีคนเดียว
มีจะมีคนเดียว
ครับผม ครับคนเดียวในในโลกเลยต้องใช้คำนี้เลยแล้วกัน
คนเดียวในโลก
คนเดียวในโลกนะฮะอ่าแล้วก็อ่าใครที่อยากจะเรียนรู้อาจารย์บอกแล้วต้องตั้งใจหน่อยนะคือส่วนหนึ่งก็ต้องผมว่าพรสวรรค์ก็มีส่วนด้วยเหมือนกันนะ ตรงนี้
พรสวรรค์พรสวรรค์มี
นะ
อันนี้มันมันคล้ายๆว่า
ผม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 อยากเลือกหลายๆอย่างรวมกันนะ
มันมันอย่างของผมนี่คล้ายๆว่า มันอย่างที่เขาอย่างที่ว่าเนี่ยเขาเขาไม่ต้องมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเขาเจาะจงให้เรามาทางนี้
ครับ อืมครับเรา
แต่ว่าเวลาการสอนมันให้เราปวด
ครับ
แล้วก็ให้ มามามาดลบันดาลให้เราคิดรักษาได้เองแล้วก็จนเรามีความรู้เอง
อืม ครับ พอเอาละผมก็เอาใจอยากให้มีผู้ที่มีความสามารถอย่างท่านอาจารย์ เอ่อเรียกอีกสักคนเพื่อจะได้สืบทอดตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับพี่สุรชาตินะครับมาสุวรรณที่ปรึกษาของสถาบันวิทยาศาสตร์ทางจิตและมนุษย์ต่างดาวนะครับที่มาให้ข้อมูลในอีกมุมมองอีกแง่มุมหนึ่งที่เราไม่อาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยคิดถึงนะครับตรงนี้ขอบพระคุณพี่สุรชาติมากครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็หมอเรียบเช่นกันนะครับยังไงโอกาสหน้าคงได้รบกวนอีกนะครับครับขอบพระคุณมากครับหมอครับ
ครับ ครับครับอ่าสวัสดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเราจะไปฟังความรู้สึกนะครับท่านผู้ชมของผู้ที่ได้รับการรักษานะครับว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างครับ ที่พี่มารักษาเนี่ยพี่เป็นอะไรมาครับ
ก็พอดีปวดหลังใช่ไหมคะ ปกติปวดหลังกับปวดไหล่ อาจจะทำงานมากนั่งโต๊ะ นะคะ หรือเข้าประชุมมาก แล้วพอดีเดินมาเจออาจารย์ อาจารย์ก็เห็นแปลกดีนะคะ อาจารย์ก็บอกลองดูว่าหายก็เลยลองให้อาจารย์เคาะ นะคะ
แล้วที่ผ่านมาเคยไปรักษาที่ไหนหรือยังครับ
อ๋อ ไม่ค่อยได้รักษาแล้วค่ะ ปวดก็ไปนวด นวดก็เป็นเป็นบรรเทาเป็นครั้งครั้งใช่ไหมคะ ก็เลยบอกอาจารย์เนี่ยปวดเนี่ยยกเงี้ยแล้วมันจะปวด นะคะ ก็ลองอาจารย์บอกเคาะดู
ไปดูได้ครับเข้าไปดูเลยครับ
แต่ก็เบานะคะแต่ถามว่าเบา
เรื่องถอดระบบรักษาเนี่ย สองชั่วโมงอ่ะ
เนี่ยมันประมาณ มันประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ เออ มันดีขึ้น มันแต่ไหล่เนี่ยเบา นะคะ แต่แขนที่ชาเนี่ยมันเหมือนมันดีขึ้น มันหายปวดน่ะ หายปวด แล้วตรงนี้มันมันเบากล้ามเนื้อลง แต่หลังนี่เออ แต่หลังเนี่ยดี ไม่รู้สึกเลย <laughs> อาจจะไม่ว่าอาจารย์นวดนานเมื่อกี้นอน ระหว่างสัมภาษณ์นวดนานเนี่ย
ก็ถือว่าศาสตร์ตรงนี้ถือว่าในความรู้สึกพี่รู้สึกยังไงกับศาสตร์ตรงนี้ครับ
จริงๆ โดยทั่วไปก็ยอมรับพวกศาสตร์ทางแพทย์ทางเลือกอยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นคนไม่ชอบทานยา โดยทั่วไปพี่ไม่ทานยาเลย แต่พอมาเจออาจารย์เนี่ยอาจจะ ไม่รู้สิ ก็ก็ไม่เคยรักษาอย่างเงี้ยนะคะ แต่เป็นคนเคยนวดอยู่แล้ว แต่ถามว่าเจ็บไหม บางจุดที่ที่อาจารย์เคาะเนี่ยเฉยๆไม่เจ็บ แต่บางจุดโอ้โหแบบ ก็แตะเหมือนกันน่ะ แต่มัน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 เจ็บเจ็บข้างใน ถามอาจารย์ก็บอกอาจจะเป็นเพราะ คือมันเป็นจุดที่เป็นปัญหา
ถือว่าพอใจโอเคไหมครับ
ค่ะ
ถือว่าพอใจกับการรักษา
พอใจค่ะอาจารย์เคาะๆไปสักพักเราก็สบายหลับไปเลย <laughs> ค่ะ
ก็ได้รับทราบกันไปแล้วนะครับสำหรับความน่าสนใจของตัวท่านอาจารย์เรียบแล้วก็จุดเริ่มต้นที่มาที่ไปของอาจารย์เรียบนะครับว่ามาเข้าสู่ในวงการตรงนี้ได้อย่างไรนะครับแล้วก็ในส่วนของงานสถาบันวิทยาศาสตร์ทางจิตและมนุษย์ต่างดาวตรงนี้ครับถือว่าเป็นองค์กรที่เป็นชื่อใหม่ครับสำหรับผมนะครับแต่คิดว่าน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจและก็น่าติดตามต่อไปในอนาคตวันนี้หมดเวลาของร้อยแปดพันเก้าแล้วนะครับครั้งต่อไปไปร้อยแปดพันเก้าที่ไหนต้องติดตามชมนะครับวันนี้ผมเรียนจันมาและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ